ปุ๋ยมูลไก่มีธาตุอาหารที่จะช่วยบำรุงต้นพืชให้เจริญเติบโต โดยเฉพาะพืชกินผล แต่วันนี้นำมาใส่พืชกินใบ เพราะว่าฟอสฟอรัสที่นำไปเพื่อบำรุงพืชกินผลจะปรับเปลี่ยนเป็นทำให้ใบมีสีสดขึ้น ใบเขียวขึ้น ลองดูนะคะนำปุ๋ยมูลไก่มาใส่ไม้ใบ จะทำให้ใบไม้มีสีเขียวใบไม้จะมีสีสวยขึ้นค่ะ
ใบสด
ขี้หมูใส่พืชกินหัว ขี้วัวใส่พืชกินใบ ขี้ไก่ใส่พืชกินผล แต่หากนำขี้ไก่มาใส่พืชกินใบ จะทำให้ใบพืชสีสวยนะคะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ย่าพามูลไก่แกลบ มาใส่ต้นเยลลี่ค่ะ มียุงกวนนิดนึงเช้าๆค่ะ ไปชมกันเลยนะคะ ที่บ้านย่าไม้ยืนต้นจะใส่แบบนี้นะคะ เทใส่ไปเลย เพราะเป็นมูลไก่แกลบเก่า เทใส่ไปประมาณครึ่งกระสอบค่ะ บางต้นชนิดอื่นนะคะ ก็จะใส่ทั้งกระสอบ ต้นเยลลี่นี่ย่าใส่แค่ครึ่งกระสอบนะคะ ปกติคราวที่แล้วใส่ทั้งกระสอบค่ะ พอดีคราวนี้จะแบ่งอีกครึ่งกระสอบไปใส่ต้นมะกรูดนะคะ ใส่ทิ้งไว้อย่างนี้เลยค่ะ ต้นไม้ไม่ตายนะคะ ไม่ต้องกลัวต้นไม้ตายค่ะ มูลไก่แกลบจะมีมูลไก่เพียงน้อยนะคะ จะมีแกลบมาก ไม่เข้มข้น แต่ถ้าเป็นมูลไก่เฉยๆ มูลไก่เนื้อ ก็จะมีความเข้มข้นของมูลไก่มากค่ะ มูลไก่แกลบมีแกลบมากกว่ามูลไก่ เพิ่มโพรงอากาศเล็กๆให้แก่บริเวณโคนต้นไม้ จะทำให้การระบายอากาศ และการไหลเวียนของน้ำลงไปที่โคนต้นไม้ได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งจะทำให้ดินร่วนยิ่งขึ้น เมื่อดินร่วนรากก็หาอาหารได้ดีขึ้น รากหาอาหารได้ดี ต้นไม้ก็แข็งแรงขึ้นค่ะ การใส่ปุ๋ยคอกเท่ากับเพิ่มธาตุอาหารให้กับต้นไม้ และบำรุงดินไปในตัวด้วยนะคะย่าก็กำลังตอนกิ่ง จะเห็นว่ากิ่งตอนก็มีอยู่หลายกิ่งนะคะ จึงต้องบำรุงต้นให้เขาแข็งแรงยิ่งขึ้นค่ะ ต้นเยลลี่กำลังแตกยอดอ่อน แตกใบสวยๆนะคะ การใส่มูลไก่ก็ใส่ประมาณเดือนละ1ครั้ง บางครั้งเดือนเว้นเดือนค่ะ แล้วแต่จังหวะของเราด้วยค่ะ ไม่ได้เป๊ะว่าทุกเดือนต้องมาใส่นะคะ ก็ประมาณเดือนละ1ครั้ง ต้นไม้ก็จะเจริญเติบโต และแตกยอดได้ตามปกตินะคะ ต้นไม้แข็งแรง จะเห็นว่าต้นนี้ย่าตอนกิ่งบ่อยมาก และทำคลิปมาให้เพื่อนๆได้ดูกัน ก็คือต้นนี้นะคะ การตอนกิ่งก็จะทำให้ต้นไม้มีทรงพุ่มที่สวยงามตามที่เราต้องการค่ะ การตอนกิ่งเป็นการขยายพันธุ์และแต่งทรงพุ่มไปในตัวนะคะ ตรงไหนที่กิ่งยาว หรือเราต้องการทรงพุ่มเป็นลักษณะกลม เราก็ตอนกิ่งให้รอบๆลำต้น เขาก็จะมีลักษณะ ทรงพุ่มที่กลมนะคะ ตามที่เราต้องการ ประมาณ 1 เดือนนะคะ กิ่งตอนจึงจะมีรากที่แข็งแรง ที่จริง 15 วันกิ่งตอนก็ออกรากแล้วค่ะ แต่ย่าจะไว้ประมาณ 1 เดือนให้รากแข็งแรงก่อน จึงจะตัดมาเลี้ยงในกระถาง ดูแลอยู่อีกประมาณ 1-2 เดือน จึงนำแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ ต้นไม้หากรากแข็งแรงแล้ว ไปอยู่ที่ไหนก็จะเจริญเติบโตค่ะ จะเป็นต้นที่แข็งแรง หากรากยังไม่แข็งแรง เราไปเร่งเขาอาจจะทำให้ต้นอ่อนแอและเป็นโรคได้ค่ะ สภาพโคนต้นเยลลี่ย่าย่าดูรกนะคะ เพราะว่าปล่อยให้ขึ้นตามธรรมชาติ มีทั้งผักตำลึง ก็เลื้อยพันขึ้นมา ซึ่งย่าย่าก็ตัดเถาตำลึงมาทำอาหารอยู่นะคะ นี้เมื่อก่อนอยู่ในกระถาง เป็นกระถางใบใหญ่ รากทะลุลงไปในดิน จึงฝังไว้ทั้งกระถางนะคะ ต้นก็เจริญเติบโตได้ดีค่ะ ที่เอาไม้ไผ่กั้นไว้เหมือนคอก เพราะมีต้นไม้อื่นๆด้วยนะคะ ที่วางอยู่บริเวณโคนต้นเยลลี่ ที่มีเพื่อนๆถามว่าทำไมย่าย่าถ่ายต้นเยลลี่ไม่ตั้งกล้อง ตั้งยากค่ะ เพราะว่าที่โคนต้นมีต้นอย่างอื่นด้วย ตรงนี้มีต้นเยลลี่อยู่2กระถางนะคะ นี่กระถางที่2 กระถางที่1ใส่ไปก่อนแล้วค่ะ นี่ก็เป็นต้นเยลลี่ต้นน้อยที่เพิ่งปลูกใหม่นะคะ ปลูกใหม่ได้ประมาณ10วัน ตอนนี้ต้นเขาฟื้นดีแล้ว ต้นเขาไม่สลบสลายหรือต้นไม่สลดแล้วค่ะ ช่วงนี้เราสามารถให้ปุ๋ยได้เลยนะคะ เพราะช่วงแรกย่าย่าปลูกไม่ได้เอาปุ๋ยรองก้นหลุมนะคะ ปลูกโดยดินธรรมดาทั่วไป พอสังเกตว่าต้นไม้ตั้งตัวได้แล้ว คือประมาณ10วันขึ้นไป ก็สามารถให้ปุ๋ยได้ทันทีเลยค่ะ ให้ปุ๋ยไว้ข้างบนนี่แหละดีแล้ว เวลารดน้ำ น้ำก็จะได้ชะปุ๋ยลงไปนะคะย่าย่าก็ใช้มูลไก่แกลบมาโรยไว้ด้านบนเหมือนกัน ปลูกไว้ใหม่ 3-4 ต้นค่ะ ซึ่งอยู่บริเวณหน้าบ้าน ก็เป็นต้นเยลลี่ที่เราสามารถตัดใบมาทานได้เลยนะคะ เมื่อเราให้ปุ๋ยเสร็จแล้วก็ฉีดน้ำรดน้ำแบบนี้เลยค่ะ น้ำก็จะชะพาปุ๋ยลงไปในดินลงไปที่รากต้นไม้เอง เราไม่ต้องใส่รองก้นหลุมก็ได้นะคะ ต้นไม้ก็เจริญเติบโตได้ดี การปลูกอาจจะมีหลายวิธีนะคะ วิธีของย่าย่าอาจจะไม่เหมือนของคนอื่น หรืออาจจะเหมือนของบางคนก็ได้ค่ะ ก็แล้วแต่วิธีการที่เราจะนำมาใช้กับต้นไม้นะคะ เมื่อนำมาใช้แล้วต้นไม้เจริญเติบโตได้ดี เราก็ใช้วิธีการนั้นๆซ้ำๆได้เลยค่ะ ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ชมคลิปจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย